เอ๊ะ ลืมอะไรนะ
ลืมนี่ใช่ไหมแม่ ร้านบ้านเจ๊เกียง
ใช่เลยพ่อ ลืมซื้อของฝาก งั้นพ่อลงไปซื้อปลาอินทรีเค็มกะปิเคยแท้ กุ้งแห้งปลาหมึกแห้ง และส่วนอาหารทะเลแปรรูปและของฝากอื่นๆ พ่อก็เลือกซื้อเลยก็แล้วกันนะ
แหมสั่งใหญ่เลยนะ
บ่นอะไร
เปล่าแค่บอกว่าร้านบ้านเจ๊เกียงอ่ะเขามีของฝากจากทะเลเยอะแยะดีเนาะ
เหรอ แล้วไป
ร้านบ้านเจ๊เกียงตั้งอยู่หลังวัดทับสแก ทางลงไปชายทะเลทับสแก ตรงข้ามโรงเรียนสหมิตรวิทยาคม ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาบริหารงานโดยเจ๊เกียง โทร 083 311 4094 083 311 4094 ร้านบ้านเจ๊เกียง ของฝากทะเลแท้เพื่อคุณ